ครับ นี้ก็แก๊งๆเพื่อนๆของพวกเราก็มาเล่นไอซ์สเก็ตกันที่จ๊าบแลนด์นะครับ เรามาดูกันว่าผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมง ความคืบหน้าเป็นยังไงครับ เริ่มต้นที่ไอ้ก๊อฟก่อนเลยครับ
มาเดี๋ยวถ่ายให้มา เดี๋ยวถ่ายให้ และนี่กำลังติดตาม น้องก๊อฟนะครับน้องก๊อฟ
มา เป็นแล้วครับ มาครับท่านผู้ชม
อันนี้คือคุณโอมครับคุณโอม
ต่อไปเป็นชัยวุฒิครับชัยวุฒิ ไปแล้ว เมื่อกี้เป็นการโชว์หมุนตัว ไอ้ก๊อฟกูรู้แล้วเว้ยเลี้ยวยังไง แล้วสั้นๆ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูนะครับทีละคน เริ่มจากก๊อฟเลย ก๊อฟไปแล้ว
โอ้ไปถ่ายคนอื่นก็ได้ ทำไมก๊อฟไม่ถ่ายอะครับ ก๊อฟบอกเมื่อยครับก๊อฟบอกเมื่อย นี่เราไปติดตามคนต่อไปดีกว่าครับ
จบยังคลิปแรก
อันนี้คลิปแรกก็จบกันเพียงแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวไปดูชัยวุฒิไปดูชัยวุฒิ
อ๋อยังเหรอ
ก๊อฟโชว์หน่อย
โชว์อะไร
นี่ไง
ได้เลยครับอย่าดูนะครับ
ขอเสียงปรบมือ
ความเร็วเหนือแสง
เชิญครับท่านผู้ชม
เบาๆก็ได้
ไปกล้องไปก่อนแล้ว
ถ้าหมุนครับนี่ครับเป็นการ drifting พอแล้วครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะอึ้งกัน
เอาละครับจบเทปแรกกันเพียงแค่นี้ดีกว่านะครับ
เจ็ดเบียด